เอาสวัสดีครับผม อยู่กับทีมงานดั้มซิ่งดินระเบิด อันนี้บ่อที่เราย้ายมาเมื่อวานนะครับ ก็มาถึงหน้างาน วันนี้ วันที่เท่าไหร่วันนี้หวยออกบ่ 16 นี่ จวดเลยครับ วิ่งคล่องนะครับนี่วิ่งไปแป๊บเดียวนะครับนี่รถก็รอเลย ไม่เดือดร้อนใครครับเพราะว่ามันเป็นเส้นนอกอยู่ นี่รถก็ต่างคนนอกต่างจอดมาก็ล้างมาอย่างเอี่ยมอ่อง นี่เจ้าลงกอง ศิษย์รักของเสียบอยเขา หรือว่าเจ้าเงาะป่า นี่ถอดรูปเงาะมาเมื่อไรนี่สาวติดตรึบ ส่วนคันนี้ สีน้ำเงิน นะครับเป็นรถของเสียคริส วันนี้ได้ประจำการโดยพลเอกกร นี่ ก็ ลาทหารมาช่วงสงกรานต์ ก็เลยให้มาอยากว่าอยากมีงานทำ เร่งให้ลูกพี่หางานให้หน่อย ร้อนวิชาเหลือเกิน หลังจากที่ ไปไอ้ ทหารนะครับหลังจากไปทหารนี่ก็ ไม่ได้ขับรถนะครับไปตัดหญ้า ทหาร นี่ก็ร้อนวิชาครับเลยมา บอกว่า อยากทำงานแล้วลูกพี่เมื่อไรจะลงงานเอาจัดไป นี่สงกรานต์เขายังไม่หยุดเราทำงานกันแล้วครับ ลองกอง อันนี้ก็ได้จานแย้มนะครับกลับมาแล้ว หลังจากที่ไปเมาค้างอยู่ที่ สงกรานต์ นี่ก็มาแล้วจานแย้ม จานแย้มบอกว่าสบายๆครับไม่กลัวครับรถวันนี้ นี่ครับดูครับ จอคิวกันมาแล้วครับโน่นรถ หนัก หลบรถเบา อันนี้ก็ควบคุมโดยโรเบิร์ต นะครับเนี่ยโรเบิร์ต เจ้าสีชมพูเรา อันนี้เขาบอกว่าสมบัติยาย สีชมพู ล้างครับต่างคนก็ต่างจอดก็ รับหน้าที่นะครับดูแลรถตัวเองครับแล้วก็รู้จักล้างนะครับช่วงจอดสงกรานต์ก็ล้างกันไป นี่ก็ยังดูยังไม่เปื้อนฝุ่นเท่าไหร่ส่วนนั้นก็นี่ กระโดหวานนะครับประจำทีมงาน นู่นขี้แตกพี่น้อง ไปแล้ว กอง เนี่ยใส่ดินครับ ใส่ให้เด็กมันดูเขาบอกว่างั้น อย่าเหยียบลั่นมากนะไอ้กอง ลั่นมากเดี๋ยวโดนเจ้าถิ่น โวยวายอีก อันนี้เราวิ่งอยู่ที่โซนบ้านกรวดนะ นี่โซนบ้านกรวด เป็นถิ่นของเสียตินกับปาตุงเขา อันต้องขออนุญาตเจ้าถิ่นด้วยนะครับ นี่พอดีว่า นี่ทีมงานกระโดหวานได้ผ่านมานะครับ โซนนี้ เดี๋ยวเรามาดูเจ้า130อันนี้เรามาขุดสระเก่าเขา ไม่รู้ว่าทีมงานไหนมาเจาะไว้ก่อน ทีมงานเราก็มาสานต่อ ฮะ
นี่สลบยากี้เลยเลยบัด
จังทุกเซนอะไรโจตู้สนมนี่อยู่เอาแต่ให้เป็นรูปเป็นร่างก่อนนะ ยังไม่ต้องเน้นเรื่องขอบ เรามาตักดินขายครับเราไม่ได้ขุดสระโครงการ ฉะนั้น เน้นเอาดินไปขายก่อนแต่เรื่องเราทำงานให้เรียบร้อยเราทำแน่นอนครับ เดี๋ยวเราค่อยลงไปข้างล่างนะครับแล้วค่อย เขาเรียกอะไรจังเอา ภาษาไทย ปนภาษาเขมร ยังไม่ต้องเน้นขอบเท่าไหร่ ดินก็ถือว่ายังไม่แข็งเท่าไหร่นะครับ ยังอยู่ ในช่วงดิน เหนียวอยู่ ตอนแรกว่าจะยืนหลังเสือนะครับพอดีว่าไอ้ฝนมันตกมาแล้วมันดินมันเปียกนะครับ ตรงนี้ ก็เลยเจาะเอาสักชั้นหนึ่งก่อนไป เดี๋ยวรถค่อยไปยืนอยู่ตรงนั้น ปัญหาในเรื่องน้ำนี่แหละครับ ใส่ดินแบบพิเศษใส่ไข่ ไม่รู้โซนนี้เขาใส่ดินกันยังไงนะ แต่อันนี้เราก็ ใส่ตามมาตรฐานของทีมงานเรา นะครับ ปีนี้เราจัดให้แบบพิเศษ ใส่ไข่ โอ้ขี้แตกครับไอ้แม็กซ์จวด นี่เขาได้2เที่ยวแล้วนะเพิ่งได้เที่ยวเดียว จอมลีลาประจำทีมงานครับ ไปตรงไหนรู้จักไปทั่วมั่วไปหมด นี่ต่อแถวกันมาเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่บ่อนะครับว่า อ้อยที่เราเทนะครับว่า จะอลังการงานสร้างขนาดไหน อันนี้เราจะถ่ายทำให้ดูได้นะครับในช่วงนี้ ในช่วงที่เรามาดูงานเนี่ยเราไม่กล้าถ่ายทำให้ดู นี่ อันนี้เราเริ่มที่จะ บรรเลงแล้วเราก็ถ่ายทำให้ดู ส่วนคันนี้แม็กซ์จวดแม็กซ์จวด ฉายาก็ไอ้กระโดหวานประจำทีมงาน รู้สึกว่าจะ เกือบ2 อาทิตย์แล้วมั้งครับนี่เราไม่ค่อยได้ลงคลิปกัน เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาก็ ยังอยู่กับที่ร้านขายของนะครับ กำลังสร้างนะครับจุดพักรถ อันนี้ก็มีโอกาสครับได้มา หน้างานอีก ก็เลยถ่ายทำให้พี่น้อง FC นะครับที่ติดตามนะครับเรามาตลอดเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ของเรา เป็นช่องเล็กๆนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรานะครับเพราะว่า รู้สึกว่าธุรกิจแมคโครเนี่ย เถ้าแก่นะครับเยอะ นะครับแต่ก่อนเนี่ยก็ถือว่า คนเล่นน้อยนะครับคนเล่นน้อยมาก ตำบลหนึ่งจะมีอยู่คันหนึ่งหรือว่า 2-3 ตำบลจะมีอยู่เถ้าแก่หนึ่ง แต่ทุกวันนี้ก็1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไปแล้วครับ นี่ ไปที่ไหนก็เจอครับแมคโครรถดำ เยอะมาก นี่เราใส่ประมาณนี้นะครับ สำหรับทีมงานเรา แต่ทีมงานอื่นเขาใส่ยังไงเราไม่รู้แต่ทีมงานเราก็คือมาตรฐาน นี่ประมาณนี้ไป เอาแค่นี้พอ ใส่มากเดี๋ยวเจ้าถิ่นเขาไม่พอใจ ส่วนคันนี้ก็สาวจอย สาวจอย คันนี้ต้องขับรถนี่ เอาพูดถึงสาวจอยก่อน นี่ขับรถต้องมี GPS นำทางนะครับ งั้นไปไม่ถูก นี่ GPS เขาครับเดี๋ยวเรามาให้ดู วิ่งที่ไหนก็แล้วแต่ต้องมี GPS นำทาง นี่ GPS เขาครับ นี่คันแดงครับ นี่ทอธงครับทอธง อันนี้ใครมาเสียบกลางไม่ได้นะ นี่ไม่ยอมนะครับ ใครจะมา เนี่ยคันนี้ สมมติว่าคันนี้จะมาเสียบกลางนี่ไม่ได้ สาวจอยต้องมี GPS ทอธงนำทางตลอด อันนี้เราก็แนะนำตัวไปแล้วนะครับ แต่ละคันแต่ละเนี่ยที่เราวิ่งกันนะครับ นี่รถก็ถือว่ามีแต่ฮีโน่ ฮีโน่นะครับ เราใช้เป็นฮีโน่ทั้งเมืองนะครับ นี่ก็แนะนำตั้งแต่สาวจอย ทอทง นี่ก็กร พลเอกกรแล้ว แต่ก่อนเป็นไอ้กรพันล้านนะครับ ตัวนี้เป็นพลเอกกร แล้วก็ไอ้โรเบิร์ต แล้วก็ไอ้ลองกอง แล้วก็ไอ้แม็กซ์จวด นี่คือมาวันนี้นะครับ เอาฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ